สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสายชั้นป .6 นะครับในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 20 นะครับของภาคเรียนที่ 2 นะครับเรากำลังอยู่ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยนะครับนะในคราวที่แล้วเราได้มาศึกษาลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือกับภาคกลางกันไปนะครับเราก็จะพบว่าลักษณะของภาคเหนือเนี่ยเป็นภาคที่ อยู่ในที่สูงนะครับนะเต็มไปด้วยภูเขานะสูงแล้วก็ทิวเขาเนี่ยนะครับนะทอดตัวในแนวเหนือใต้เนี่ยนะครับกระจายอยู่ทั่วทั้งภาคเลยนะครับแล้วคนก็จะนะไปอาศัยกันอยู่ในนะที่ราบนะครับ ระหว่างภูเขาต่างๆนะที่ราบนะสลับกับแม่น้ำนะครับนะสายเล็กๆนะครับสายสั้นๆเนี่ยนะครับที่ทอดตัวในนะระหว่างนะครับแนวทิวเขาต่างๆที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายใหญ่อย่างเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาในภาคกลาง นะครับ ส่วนภาคกลางนะครับก็จะมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับแล้วก็บริเวณ ขอบของภาคเนี่ยนะครับก็จะ มีแนวทิวเขาเนี่ยนะครับ ทอดตัวเนี่ยทำให้ดินนะน้ำ นะครับ และปุ๋ยเนี่ยนะครับนะจากธรรมชาติเนี่ยไหลลงมากองอยู่ในที่ราบภาคกลางเหมาะแก่การปลูกพืชทำการเกษตรนะครับแล้วในภาคกลางก็ยังมีนะภาคกลางตอนล่างเนี่ยจะเป็นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลด้วยนะครับอย่างเช่นจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการเป็นต้นนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็ยังเป็นจุดประสงค์ตัวเดิมนะครับอธิบายลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยได้นะครับนักเรียนก็คงจะอธิบายได้นะครับมากขึ้นแล้วนะครับ วิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพโดยใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับก็คือแผนที่เนี่ยแหละถ้าเราดูเป็นเราก็จะเข้าใจง่ายเห็นความสำคัญของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อันนี้นักเรียนก็คงจะได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คำถามในชั่วโมงนี้นะครับมี2ข้อนะครับก็คือขีดสมุดขึ้นมานะครับเขียนว่าแบบฝึกหัดภาคเรียนที่2ชั่วโมงที่20แล้วก็ขีดเส้นใต้สีแดง2เส้นนะครับลอกโจทย์ทีละข้อนะครับข้อ1ถามว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบไหนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับแต่เราจะรู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือภาคอีสานนั่นเองนะครับ ตอบครูมานะครับว่ามีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดนะครับข้อที่2ก็คือภาคตะวันออกของประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดนะครับก็ตอบมาอีก2ภาคนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับจากคราวที่แล้วก็ให้ดูแล้วว่าประเทศไทยแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ภาคหรือภูมิภาคนั่นเองนะครับนักเรียนก็คงจะตอบแบบ คำถามของครูได้ในคราวที่แล้วนะครับนะไม่ยากแต่สิ่งที่จะยากก็คือนักเรียนต้องจิ้มให้ถูกนะครับว่าภาคเหนืออยู่ไหนภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะครับนะ เพราะคนบางคนเขาก็ชอบเรียกแบบง่ายๆก็เหนืออีสานกลางใต้นะครับแต่จริงๆแล้วประเทศไทยเราไม่ได้มีแค่นั้นยังมีภาคตะวันออกนะกับภาคตะวันตกด้วยนะครับ ลักษณะภูมิประเทศก็เหมือนคราวที่แล้วนะครับให้ดูอีกครั้งนะครับนะเราจะเห็นว่าในภาคเหนือนะครับนะในภาคเหนือเนี่ยนะพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับเป็นสีน้ำตาลมีแนวทิวเขาทอดตัวยาวต่อเนื่องมานะครับ ส่วนภาคกลางเนี่ยนะครับเขาก็จะมีขอบนี่นะครับ ทิวเขาเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับดงพญาเย็นเนี่ยนะครับก็จะเป็น ที่ที่นักเรียนเคยได้ยินนะครับไปเขาใหญ่ นะครับเคยได้ยินไหมครับ ภูทับเบิกภูหินร่องกล้าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแนวทิวเขาตรงนี้ซึ่งเป็นตัวกั้นแบ่งภาคกลางกับ ภาคนะ อีสานนะภาคอีสานจะเป็นภาคนะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นภาคที่นะ ถูกแบ่งแยกจากภาคอื่นๆอย่างชัดเจน เพราะว่ามีแนวทิวเขาเนี่ยนะครับมาขวางกั้นอยู่ นะครับไม่เหมือนภาคกลางเนี่ยภาคกลางจะไปไหนเนี่ยนะครับมันก็ไปง่ายเห็นไหมครับเพราะว่ามันไม่มีแนวทิวเขามาขวางกั้น นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคนจะไปภาคนะครับอีสานกลับบ้านกันเนี่ยนะครับก็จะรถติดมากเลยโดยเฉพาะในแถวลำตะคองเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นแนวทิวเขาที่ทุกคนต้องไปนะครับเพราะมันมีแนวทิวเขาขวางกั้นตรงที่มัน พอจะไปได้ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับไปบริเวณตรงนี้มันก็เลยต้องไปแออัดกันนะครับ ดังนั้น นี่ก็คือลักษณะภูมิประเทศนะครับนะที่แต่ละภาคมีลักษณะที่แตกต่างกันนักเรียนก็มาดูนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในภาคอะไรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับกับภาคตะวันออกก็คือภาคตรงนี้กับภาคตรงนี้นักเรียนก็ลองดูสิว่าลักษณะภูมิประเทศนะครับนะของในแต่ละภาคเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไร นะครับมีนะอะไรบ้างนักเรียนก็ลองนะครับดูนะครับเผื่อจะเจอคำตอบของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยนะครับในภาคที่3ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือถ้าเราดูในแผนที่เห็นไหมครับจะอยู่ตรงนี้นะเป็นนะถ้าเป็นประเทศไทยเปรียบเหมือนขวานโบราณ ภาคอีสานก็คือเป็นใบขวานนะเป็นประเทศเป็นภาคที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับแต่พื้นที่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะมีความแห้งแล้งสูงมากนะเพราะว่าใต้ผืนดินเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่เป็น ดินร่วนปนทรายนะครับก็คือมีทรายอยู่ในพื้นดินมากมันก็เลยจะไม่ค่อยโอบอุ้มน้ำพอฝนตกตกน้ำจนท่วมเลยครับแต่พอหน้าแล้งนี่แห้งเหือดจนแทบจะไม่มีน้ำนะกักเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่นะเพราะว่าเขาเรียกว่าดินแดนแห่งที่ราบสูง ภาคอีสานเป็นดินแดนแห่งที่ราบสูงราบก็คือความราบเรียบครับเราจะเห็นว่าตรงภาคนี้นะครับ ด้านทิศตะวันตกของภาคอีสานเนี่ยมันจะมีแนวทิวเขาใหญ่นะแนวทิวเขาภูพานดงพญาเย็นเนี่ยนะครับต่อเนื่องกับแนวทิวเขาเพชรบูรณ์เนี่ยนะมันก็จะเป็นนะ สันสูงนะครับมันจะเป็นสันที่สูงนะเมื่อสันที่สูงเนี่ยนะครับมันก็จะสูงแล้วมันก็จะลาดเอียงไหลลงไปด้านล่างนะครับด้านนี้ก็จะเป็นสูงนะเหมือนนึกถึงสภาพหลังคาบ้านก็ได้นะครับมันก็จะสูงฝั่งหนึ่งแล้วก็จะเอียงลาดอะไรนะแล้วน้ำก็จะไหลเนี่ยนะครับไหลจากตรงนี้ นะแล้วก็ไปออกสู่แม่น้ำโขง นะครับดังนั้นนี่คือลักษณะของภาคที่เรียกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอย่างไรก็คือเป็นพื้นที่ราบสูง มีแอ่งที่ราบคล้ายถ้วยอยู่ตรงกลางนะ นี่ครับที่เรียกว่าคล้ายถ้วยก็คือมือที่ครูบอกเนี่ยนะครับนะ ลักษณะพื้นที่บริเวณด้านตะวันตกและด้านใต้จะเป็นแนว เทือกเขาสูงด้านใต้ก็คือด้านนี้ไงครับเห็นไหมมีดงพญาเย็นนะครับมีสันกำแพงกับพนมดงรักเนี่ยนะครับก็เป็นเทือกเขาสูงนะตรงนี้ก็สูงแล้วน้ำก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำน้ำอยู่ในแอ่งตรงนี้นะครับนะ นี่คือลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศนะครับก็คือเป็นแบบร้อนชื้นสลับกับแล้งก็คือส่วนใหญ่ก็จะร้อนก็คือแล้งก็แห้งแล้งนั่นแหละนะครับก็จะมีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวคล้ายคลึงกับภาคกลางและภาคเหนือนะครับแต่สภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับนะ เราจะเห็นว่าตรงนี้ด้านตอนบนภาคอีสานตอนบนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่นะค่อนข้างหนาวเย็นเหมือนกับ ในภาคเหนือเพราะว่าอยู่ในนะครับนะ เส้นละติจูดนะครับที่สูงนะครับใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะแต่พอหน้าร้อนก็ร้อนเหมือนกันหมดในนะทุกๆส่วนของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับนะบอกแล้วเป็นนะดินทรายนะดินร่วนปนทรายนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำก็เพราะว่าอะไรมันเป็นทรายมันก็เลยนะน้ำท่าก็นะไม่ค่อยจะขังไม่ค่อยจะเก็บไม่เหมือนภาคกลางดินในภาคกลางส่วนใหญ่จะเป็นดินเหนียวดินนะครับ ที่โอบอุ้มน้ำนะครับนะ แม่น้ำนะครับเป็นต้นกำเนิดของป่าและทิวเขาต่างๆเนี่ยนะครับมีป่าเต็งรังมีป่าไม้แดงมีป่าเบญจพรรณนะครับนะป่าไม้ก็กระจัดกระจายอยู่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็นะครับถูกทำลายไปเช่นเดียวกันนะครับก็จะอยู่ในแถวทิวเขาเทือกเขาต่างๆก็ยังพอมีอยู่นะครับ มาดูนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาบอกว่าอย่างไรนะครับในสไลด์อันนี้บอกว่าเป็นที่ราบสูงหรือดินแดนแห่งที่ราบสูง นะ บริเวณตอนกลางเป็นแอ่งกระทะนะครับมีขอบสูงชันอยู่ตามแนวทิวเขาต่างๆก็อย่างที่บอกนะครับมีแนวทิวเขาเนี่ยพนมดงรักสันกำแพงดงพญาเย็นเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับนะแล้วก็มีทิวเขาภูพานตรงนั้นก็เลยกลายเป็นแอ่งนะมีแอ่งสกลนครกับแอ่งนะครับโคราชนะครับ ก็ทำให้เราพอจะเห็นนะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีนะครับมันก็จะมีลักษณะของนะแหล่งท่องเที่ยวนะครับนะเช่นนะ ภูกระดึงนะครับภูกระดึงนะเป็น อยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยนะครับเป็นภูเขาหินทรายยอดตัดนะครับนะก็คือบนนะครับด้านบนเนี่ยนะเป็นที่ราบขนาดใหญ่เลยนะคนก็นิยมที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวแต่ต้องเดินแบบเดินป่านะครับนะ สูงสุดนะครับนะมีจุดสูงสุดที่ 1,316 เมตรนะครับคนจะไปคนก็ต้องเดินกันนะครับเดินกันหลายชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็จะมีอาชีพที่เกิดขึ้นก็คือลูกหาบนะลูกหาบเป็นมนุษย์ที่สุดยอดมากๆก็คือรับจ้างนะครับ หาบสัมภาระนะครับของนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเดินแค่ตัวเปล่าเนี่ยก็ขาลากแล้วนะครับนะเดินกันหลายชั่วโมงแล้วแต่ลูกหาบเนี่ยนะครับเขาก็จะรับจ้างโดยชั่งกิโลนะเราจะเอาข้าวสารจะเอาน้ำเอาขนมเอาอะไรไปเนี่ยนะครับนะเขาก็จะชั่งกิโลแล้วเขาก็จะคิดนะคิดราคาแล้วเขาก็จะแบกขึ้นไปนะครับ หนึ่งที่เราดูข่าวนะครับนะบางที่แม่ค้าชั้นบนเนี่ยนะครับก็จะมีนะคนไปตั้งร้านค้าต่างๆบางทีก็นะ จ้างให้เอาตู้เย็นขึ้นไปนะยกขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับถังแก๊สขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเขาก็รับจ้างนะครับก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับนะก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามมีโอกาสโตขึ้นก็ไปนะครับไปศึกษาธรรมชาตินะครับแล้วก็เก็บมาเพียงภาพถ่ายและความทรงจำนะครับขยะเอาไปก็ต้องเอากลับมานะครับ นะมีหนองหานนะครับเป็นทะเลน้ำจืดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะครับหนองหานเนี่ยนะครับก็นะเป็นแหล่งที่นะมีสภาพที่นะ ดีนะครับนะแล้วก็จะมีเช่นในนะที่กุมภาวาปีที่อุดรธานีก็จะมีเรื่องของทะเลวัวแดงนะครับชัยภูมิก็มี <coughs> มอหินขาวนะเป็นเสาหินนะครับที่เกิดจากการ ผุกร่อนกัดเซาะนะครับเหลือเป็นแบบนี้ก็เกิดความสวยงามนะครับ มี 3,000 โบก 3,000 <coughs> โบกก็คือเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมพอน้ำแห้งเนี่ยครับที่อุบลราชธานีเนี่ยนะ ก็จะเป็นแอ่งหลุมนะหลุมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลุมเนี่ยนะครับจะโผล่มาในหน้าแล้ง มีมากมายเลยเขาก็เลยเรียกว่า 3,000 หลุม 3,000 โบกนะครับเกิดจากการที่นะก้อนหินก้อนกรวดเนี่ยมันถูกตกเข้าไปอยู่ในแอ่งน้ำแล้วมันก็ถูกน้ำเนี่ยหมุนวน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 กัดเซาะไปนะผ่านกาลเวลาแบบนี้นะครับจนมันเป็นแอ่งลึกนะเป็นแอ่งเป็นหลุมหลุมหลุมนะครับนะเกิดเองตามธรรมชาติก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับก็เป็นแหล่งที่คนนิยมไปท่องเที่ยวนะครับ ต่อมานะครับนะ ในภาคอีสานก็ยังมีเยอะแยะมากมายที่เป็นแหล่งนะครับนะ ทางธรรมชาติที่สวยงามนะครับนักเรียนก็ลองไปท่องเที่ยวดูนะครับนะก็จะนะได้สัมผัสกับนะธรรมชาติแล้วก็จะรู้จักว่าของฝากนะครับเอามาภาคต่อไปคือภาคตะวันออกภาคตะวันออกเนี่ยนะครับนะกับภาค นะตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันมีแนวทิวเขาที่ชื่อว่าแนวทิวเขาสันกำแพงก็คือมันเป็นสันเป็นกำแพงเนี่ยนะครับขวางกั้นอยู่นะครับคนจะไปจากจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับนะ ก็มีแนวทิวเขาสันกำแพงเนี่ยนะครับนะหรือไปจากปาจีนเนี่ยนะครับนะ มันจะเป็นกำแพงนะ ภาคอีสานเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งที่ราบสูงก็อย่างที่บอกเป็นที่ราบสูงมันสูงครับนะ แต่พอนะครับที่ราบด้านล่างเนี่ยนะครับตรงจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับเหมือนมือครูด้านล่างเนี่ยนะครับนะก็จะเห็นว่ามันอยู่สูงเลยดังนั้นใครจะอยู่ด้านล่างจะขึ้นไปเนี่ยนะครับนะตรงแถวบุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ยก็คือเป็นทางที่จะต้องขึ้นไปลาดชันมากสูงชันมากแล้วก็มีรถเนี่ยนะครับ นะประสบอุบัติเหตุตกเขาเนี่ยนะครับนะทุกๆปีนะเสียชีวิตกันเนี่ยนะครับหลายศพมากนะครับหลายสิบศพในแต่ละปีนะครับนะเพราะอะไรเพราะว่าทางมันยากลำบากในการที่จะเดินทางไปนะครับภาคนะครับตะวันออกก็เป็นภาคที่นะครับ คนแถวกรุงเทพเนี่ยนิยมไปท่องเที่ยวกันโดยเฉพาะในจังหวัดชลบุรีนะครับนะก็จะมี เกาะนะครับเช่นเกาะล้านแถวพัทยาเกาะสีชังต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีชายหาดนะครับนะเช่นเกาะเสม็ดที่จังหวัดระยองแล้วก็ไปจันตากนะครับก็เป็นจังหวัดที่ติดกับชายทะเลนะตะวันออกคนก็นิยมไปท่องเที่ยวกันนะครับก็ หรือมีเขาคิชกูฏเคยได้ยินไหมครับเขาคิชกูฏนะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีก็คนก็จะชอบไปนมัสการรอยพระพุทธบาทกันนะครับ มารู้จักกับภาคตะวันออกกันบ้างภาคตะวันออกนะครับมี นะครับลักษณะภูมิประเทศเป็นทิวเขานะครับและที่สูงอยู่ตรงตอนกลางมีเนินเขามีที่ดอนและที่ราบอยู่โดยรอบบางส่วนเป็นที่ราบสลับกับเนินเขาคล้ายลูกฟูก นะลาดลงสู่อ่าวไทย อ้าวถ้าเราจะตอบแบบนี้ก็ตอบได้ครับนะแต่ถ้าเราจะตอบว่าเป็น ภาคนะครับตะวันออกเป็นที่ราบนะเป็นแอ่งที่ราบนะลุ่มแม่น้ำเพราะเรามีลุ่มแม่น้ำนะสลับกับที่ราบระหว่างภูเขานะครับนะและที่ราบชายฝั่งทะเลตอบแบบนี้ก็ได้ครับนะก็คือตอนในเนี่ยนะครับของภาคก็จะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะ ส่วนที่อยู่ติดกับชายทะเลก็เป็นที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับลักษณะของผืนดินเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นที่ดอนก็คือเป็นที่สูงนะครับนะที่ราบนะครับโดยรอบนะครับคล้ายลูกฟูกก็อย่างที่บอกครับภูเขาเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นๆนะครับนะจะคลื่นใหญ่กว่าภาคกลาง นะครับนะ ลักษณะภูมิอากาศนะครับก็จะเป็นร้อนนะชื้นสลับกับแล้งตอนล่างได้รับอิทธิพลจากลมทะเลนะครับก็จะเจอว่านะครับในแถวจังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราดเนี่ยนะครับนะ ก็จะได้รับลมมรสุมเนี่ยนะครับนะจากนะท้องทะเลฝนก็จะตกมากแถวจันทร์แถวตราดเนี่ยนะครับนะแถวระยองเนี่ยฝนมันก็จะตกมากที่สุดเลยเพราะว่าเป็นแนวทิวเขาที่ขวางกั้นทางลมเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ในห้องเรียนอีกครั้งนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นดินร่วนที่เกิดจากการผุกร่อนและมีแนวทิวเขาสูงของภาคที่เป็นแหล่งต้นน้ำแต่เป็นแม่น้ำสายสั้นๆนะครับกระจัดกระจายนะครับอยู่ ในตัวภาคนะครับอย่างเช่นแม่น้ำบางปะกงเคยได้ยินไหมครับนะแม่น้ำจันทบุรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็จะมีเรื่องป่าชายเลนนะครับมีทรายนะครับมีทรายแก้วคืออะไรก็คือหาดทรายนะครับทรายเนี่ยนะครับที่เขาเอามาทำแก้วก็จะมีความละเอียดความขาวนะครับนะที่สวยงามมีเกาะแก่ง นะ ภาคตะวันออกนะครับพอแยกมาให้เห็นแบบนี้เราก็จะเห็นว่านะครับตรงแหลมเนี่ยนะครับนะจะมีแนวทิวเขาบรรทัดเนี่ยนะครับขวางกั้นนะตรงนี้นะครับขวางกั้นไทยกับกัมพูชาแล้วไอ้แหลมตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ที่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นแนวซึ่งเป็นแนวขวางกั้นลมทะเลนะลมทะเลลมมรสุมเนี่ยที่จะพัดเอาความชื้นเนี่ยนะครับพอมาเจอกับแนวทิวเขาจันทบุรีกับบรรทัดมันทำให้บริเวณนี้มีฝนตกเป็นจำนวนมากนะครับมาก นะครับเป็นอันดับ2ของประเทศนะครับส่วนที่1เป็นที่ไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับนี่คือลักษณะภูมิประเทศเมื่อมีลักษณะภูมิประเทศนะครับคนก็เลยเห็นไหมครับนะไปพัทยากันนะครับเพราะว่าเป็นเมืองตากอากาศนะครับที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่มีใครไม่รู้จักนะครับมาประเทศไทยถ้าไม่ได้ไปพัทยานี่นะเหมือนว่ามาไม่ถึงนะครับที่จังหวัดสระแก้วมีนะครับแผ่นดินนะครับเขาเรียกละลุนะครูเคยไปนะครับสอนหนังสืออยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะ2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนะก็นะละลุเนี่ยนะครับเป็นแนวนะครับการพังทลายของดินนะครับแล้วมันก็จะเห็นนะครับเป็นกองแบบนี้แหลมๆนะครับสวยงามนะครับใครมีโอกาสก็ลองไปท่องเที่ยวดูนะครับ นะ แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับเชิงระบบนิเวศนะครับป่าชายเลน นะครับก็เป็นการศึกษาลักษณะทางธรรมชาตินะครับอย่างที่บอกว่านะเมื่อมีชายฝั่งทะเลก็จะต้องมีนะครับป่าที่เรียกว่าป่าชายเลนนะครับนะเกิดขึ้นนะแล้วก็จะมีเกาะนะครับเกาะขนาดใหญ่เลยของภาคตะวันออกที่ชื่อว่าเกาะช้างนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับรองมาจากเกาะภูเก็ต ของภาคใต้ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับถึงลักษณะภูมิประเทศของนะครับทั้งสองภาคนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับนักเรียนก็ น่าจะตอบได้นะครับว่า ข้อที่1นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดนักเรียนก็ อาจจะสรุปเองก็ได้อาจจะดูแผนที่หรือจะดูในหนังสือนะครับดูหนังสือประกอบด้วยก็ดีมากเลยนะครับนะ ในหน้าที่172กับ173 174นะครับนะเปิดหนังสือดูด้วยนะครับนะเผื่อบางทีครูพูดเร็วหรือไม่ได้ละเอียดมากนะครับดูหนังสือจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับก็ไม่ได้ยาวมากนะครับแล้ว รักษาสุขภาพนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับชั่วโมงนี้ก็สวัสดีครับ